อืม อืม อย่านะครับ อย่านะครับ โอ้ยบอกไม่ติด อืม อืม ถอยมาถอยมา มาพี่มาพี่ ชน ชนเหรอ นั่นไงว่าแล้วมันต้องเล่นท่านี้ หืมหืมมาโดดโดดจับไหมโดดจับไหม โดดจับจริงด้วยเอามา อืม อืมอืม อืม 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 ไปสักไกลเชียวนะพี่ แทงสักทีดึงหน้าออกมา อืมเปิดอะไรเปิดอะไร อืมหืมเล่นอะไร เล่นอะไรครับพี่ ไม่ได้กินผมหรอก อืม อืม ไม่ได้กินไม่ได้กิน มา เล่นอะไรกะ เล่นอะไร หืมแขนติดเหรอ ล้มอย่างนี้ซ้ำ ปฏิมินาไม่พอดี อืม ลงมาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลยโอ้โหโดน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  โอ้โห มันจะกินยาอยู่ครับพี่ นั่งเอ้ย หืมหืม อืม เอาไปเอาไป อืมไม่ได้กินผมหรอก อืม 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 ดอกนี้ขอสักทีหนึ่ง เดี๋ยวจับไหม ทำท่าอะไรกัน โดดมา โดดมาเออ อืมอืม มือติดนะครับมือมันติด อืม แทงเข้าไปดึงเข้ามาดึงเข้ามา อือหือ โอเค โดดไหมโดดไหมหนึ่งสองสามสี่ ห้า ทำไมท่ามันเยอะจังเยอะฟันขึ้นเยอะต่อยเยอะขึ้นวะ ไม่ได้กินผมแล้ว บอกกันเลยบอกกันดีๆก็ได้ หืมหืม เล่นอะไรเล่นอะไรครับพี่ ทำอะไรก็ทำสิครับไม่ได้อืม อืม อืม ไม่ได้เล่นนะครับอย่างเงี้ยไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น อืมอืม อืม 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 เฮ้ยทำไมวู้ แขนมันติดลงดินอย่างนั้นเหรอ อืมอืม อืมอืม อืม อืม โอ้ยโอ้โห ลืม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  โดดโดดมา อย่าใจเย็นครับใจเย็นอดทนไว้อดทนไว้อดทนไว้เยอะๆอืม อืมมาดิ มาเข้ามานี่ เข้ามาดิ สองสามสี่ ห้า โอ้ยดีครับพี่ มันจะตายก่อนพอดี <laughs> ไม่เกือบไปแล้วมือมันจะจับเราพอดีแล้วเมื่อกี้นี้ อืม แสบโคตร mission complete